สวัสดีครับ คนที่เบิ่งใน YouTube ฝากไว้หน่อยครับด้วยรับอ่าช่องบ่าวเวย์ คำเกิ้มพาเลาะนะครับเนาะตอนนี้ยังอยู่ฮ่องกงเลาะอยู่ฮ่องกงอยู่แถวบ้าน ไปเบิ่งร้านอาหารที่หลังจากโควิด สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ นนะครับเพิ่นสิบ่ให้นั่งกินในร้านนอกจากซื้อกลับไปกินอยู่บ้านนะครับเนาะอยู่ฮ่องกงช่วงนี้ช่วงโควิดอยู่นะครับเนาะแต่ตอนเช้าตั้งแต่เปิดร้านอาหารจนฮอดอ่าหกโมงแลงนี่นั่งกินได้แต่ว่าให้นั่งกินนั่งกินโต๊ะละสองคนนะครับเนาะหรือว่าให้สลับโต๊ะแน่หรือจั่งใดแล้วแต่ร้านเพิ่นสินั่นก่อนเข้าร้านก็สิมีอ่ามีวัดความร้อนวัดหยังแหน่นะครับเนาะอ่าขอบคุณหลายๆนะครับเนาะที่กดติดตามกดชมกด Subscribe นะครับเนาะสำหรับรายการบ่าวเวย์ คำเกิ้มพาเลาะช่องน้อยๆกำลังค่อยๆเฮ็ดค่อยๆไปค่อยๆย่างนะครับเนาะอ่ะฝากติดตามแหน่ก็แล้วกันกดให้แน่สิหลายๆอย่างของพาเลาะเบิ่งฮ่องกงนะครับเนาะเดี๋ยวอยู่เมืองไทยก็สิพาเลาะเมืองไทยนะครับเนาะตอนนี้พาเลาะฮ่องกงก่อนอ่ะเดี๋ยวสิพาไปช่วงโควิดเงียบเลยตั้งแต่เวลาหกโมงหรือว่าสิบแปดนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์นห้ามนั่งกินในร้านแม็กก็โดนคือกันแม็กก็ห้ามนอกจากซื้อกลับบ้านอืมอืมอืมเขามีกันเขตเลยห้ามซื้อกินอืมเขตกันอย่างนี้พอดีห้ามห้ามเข้าไปนั่งกินเลยให้เฉพาะคนที่นั่นก็จะมีเจ้าหน้าที่อุณหภูมิความร้อนเห็นบ่นี่แม็กฮ่องกงซื้อซื้อไปกินได้แต่ห้ามนั่งเขาห้ามนั่งกินเลยห้ามนั่งก็จะมีโซนเข้าไปเจ้าหน้าที่เขาจะเช็คอุณหภูมิห้ามเข้าเลยนี่หกโมงกว่าละนี่ห้ามห้ามนั่งเลยให้ซื้อกลับบ้านอย่างเดียวห้ามมันนั่งกินในร้านนะครับเนาะเงียบเลยตั้งแต่เวลาหกโมงห้ามห้ามนั่งกินเลยทีเดียวคนก็ย่างซื้อของไปกินในบ้านช่วงนี้ยังเป็นโควิดติดหน้ากากติดหน้ากากกันเยอะรอสัญญาณไฟแล้วไฟย่างข้ามนะครับนะได้ย่างเขาก็ย่างข้ามใช่ป่ะนี่ ว่างหมด เพราะว่าช่วงนี้ โควิดแล้วก็เวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น นี่ ขอห้าม นั่งกินในร้านนอกจากซื้อไปกินเห็นบอกคนเข้าคิวเรียงคิว ซื้อไปกินเอาไปกินในบ้านห้าม ห้ามนั่ง ซื้อไปกินในบ้านได้ แต่ห้ามเอามานั่งกินนะครับเนาะ หลายๆร้าน เห็นบ่ อืม ลงมัด ห้ามนั่งเลย เวลา ช่วงนี้เป็นช่วง สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น หรือว่าหกโมงแลงแต่ตอนเช้านั่งได้แต่นั่งได้ โต๊ะละสองคนแล้วก็ให้ห่างกันแน่โต๊ะใดเขาให้นั่งเขาสิบอกนั่งโต๊ะใดบ่ได้เขาจะไม่ให้นั่งนะครับเขาจะไม่ว่าอ่านั่งได้กับนั่งบ่ได้นะครับเนาะ ครับหลังจากเวลา สิบแปดนาฬิกาหรือว่า หกโมงแลงขึ้นไปนี่เพิ่นสิให้ นั่งกินในร้านเลยให้ซื้อกลับบ้านอย่างเดียวนะครับเนาะเห็นบ่ในหลายร้านจะเป็นอย่างนี้ล่ะ นี่ห้ามนั่งกินเลย ให้ซื้อแต่ กลับไปบ้านได้นะครับแต่ห้ามกินในร้านนี่บ่ได้นะพี่ นี่เพิ่นบอกนี่ นี่เพิ่นก็สิมีบอกว่าอ่าจังใดเวลาจังใดนะครับเนาะ ช่วง ซื้อกลับไปกินในบ้านได้แต่ห้ามนั่งกิน ช่วงเวลานี่ครับผมหกโมง อ่าเป็นต้นไปนะครับหรือว่า สิบแปดนาฬิกาแล้วเนาะ ให้เอาไปกินในบ้านห้าม นั่งกินในร้านนะครับนะ